จ้า
แม่ค้าแหนมหน้าธนาคารออมสินอยู่ตลอดวะคะอยู่หนองหาน
จ้า จ้าอยู่หนองหาน
โอ้ยทั้งแหนมทั้งปอเปียะแต่แซ่บ
เป็น YouTube ป่ะค่ะ
ทั้งเพจทั้ง YouTube เหรอคะ ทำเพจด้วย YouTube ด้วยค่ะ
ช่องอะไรคะเนี่ย
ช่องสาวภูธร
เรา
จ้ะ สาวภูธร มีเพจมี YouTube ด้วยค่ะ มันจะแซ่บว้ายลืมบอกว่าเอาหอม ยุ่มออกค่ะเนี้ย
เส้นนี่น้องเป็นยังไงเนาะ
เอาอันออกอีกจ้ะจ้ะโอเคค่ะ
บ่มักบ่
ขอบคุณค่ะ บ่กลิ่นหอมเลยจ้ะ
เอาเผ็ดป่ะค่ะ
บ่ค่ะ กินแหนมคุกเลยล่ะอยากอยากมาโดนแล้ว อันนี้ บอกอะไรจ้ะ เผ็ด โอเคชุดละสี่สิบบาทน่ากินมาก อือหือ